อันนี้เราถูกฟันอีกแล้วนะคะถูกฟันอีกแล้วค่ะปีที่แล้วเราก็ถูกฟันไง ในรายงานที่ผ่านมาตามซื้อออนไลน์ในซพป,ปล่ามีการเผยแพร่เหตุการณ์นักท่องเที่ยวต่างประเทศที่เดินทางเข้ามาเที่ยวในซพป,ปเล่าถูกซอโกงเรื่องค่าบริการอยู่เป็นประจำเช็นซอโกงค่ารถโดยสารซอโกงค่าทีพักห้องแฮมซอโกงค่าเขาใซ้บาพผะอยู่หลวงพระบางและอื่นๆ มาในครั้งนี้กระเซ็นกันในวันที่17มีนาปี2023เพจเมสเซจซึ่งเป็นเพจข่าวอยู่ในซปปเล่ากไ็ไเดแนแทคขีปติตกของนักท่องเที่ยวไทยที่ถูกซ้อโกงค่ารถโดยสารจากนาครหลวงเวียงจันทน์ไปหาวังเวียงโดยเพจเมสเซจได้เขียนขอความบรรยายเหตุการณ์อยู่ในขีปติตกเอาว้ว่าโกงเงินนักท่องเที่ยวเสียเงินบบวา่าแต่เสียใจหลายกว่า ในวันที่17มีนาปี2003ฟังหูใบหัแม่เรื่องแท้หรือว่าเป็นข่าวเพื่อปั่นน้ำให้เป็นตอนนักท่องเที่ยวชาวไทยได้จมถูกผ่านติกตอกตัวเองว่ามาเล่นเหล้าปีกายกระถึกฟันซ่อกงเอาคารด และมาปี2 0 2 3นี่กระถึกซองกุงเอาคาลดดยสันโดยเจ้าของผู้ให้บริการลดดยยาันบ้าว่าค่าบริการลดตู้แมนประมาณ3 0 0กว่าบาทหรือประมาณ150,000าถึง2 0 0 0 0 0กีบต่อคนจากนาครหลวงเวียงจันทน์ไปหาวัางเวียงแต่สุดท้ายผ้าขึ้นรถเมลโดดยสันขั้นใหญ่ประจำทางต่อเหตุการณ์นี้คอยเจ็บใจแห้งเสียงเงินบ่าว่าจะค้ำแต่เสียใจห้ายกว่าฝากถึงทุกทุกคนอย่ามาใส้บริการเจ้าของรถคือเห็นในภาพนี่ ต่อกับเหตุการณ์นี้เพียรแม่เสรจได้เขียนขอความอธิบายว่านั่งนำวานไสยาประเสริฐประซาส่วนเมืองวังเวียงว่าว่าความจริงแล้วค่ารถตู้เวียงจันไปหาวังเวียงมีเพียงแต่หนึ่งแสนหนึ่งมืนกีบเท่านั้นการประเฤติของเจ้าของรถตู้ไล่หนีเหตุให้ภาพร่วมของบ้านเฮาเสียหายแท้แทภาพลัทธิเกี่ยวของควนไปกว่าสอบเบงเป็นเรื่องจริงแท้หรือบอ่ถ้าเป็นเรื่องจริงควรใส่วีนันเพื่อบ่อยเป็นแบบยางทางโลก สำหรับพว์นี้มีคนเข้ามาสแสดงความคิดเห็นหลายกว่า3 7 0 0อยความคิดเห็นมีการโกชร์แซหลายกว่า1800อยครัง้งวงเวียงราคาทัวไห่คนหนึ่งต่อหัวต0กี้สามร้อยสามร้อยกว่าถ้าก,กีบเป็นเงินกีบจะก,กีปกก้ประมาณ2เงแสนกีบสเงนกีบต่อคนเออบักค่าคนสูงต่อคนมันบ่ออันนี้ก็คือว่าคารดรถตู้ปกติเนาะ แม่นวะคารถตูตุทั่วไปที่ว่าผ <Yeah> UH> ู้ใหมากอคือว่าเท่านี้รถบัสรถึงเหมือนกันอะไม่เขาบอกว่ารถตู้คนขายอะเวลามสาคกันไม่แต่คนขายบอกรถตู้ไงเราก็ตกใจตอนแรกก็คนขายเขาบอกว่าสองแสนตัวหนึ่งคนมารถตู้แต่ท้ายเรามารถบัสนะคะไม่รู้ว่าถูกเชียด์ไหมคะไม่รู้ถูกเชียร์ไหมสนใจ แต่ว่าอันนี้มันรถบัสไงไม่เป็นไรขึ้นไปไปมันไม่ท่อกันเออความจริงนะถ้าเอาของเข้าไม่พี่เราอ่ะจ่ายเงินพี่ฟังก่อนนะพี่ฟังก่อนเราจ่ายเงินราคาเท่ารถตู้พี่เข้าใจไหมเราจ่ายเงินราคารถตู้รถตู้รถบ้านราคาเหมือนกันไม่เหมือนใช่ไหมอันนี้เราถูกฟันอีกแล้วนะคะถูกฟันอีกแล้วค่ะปีที่แล้วเราก็ถูกฟันไงไม่มีตัวเราบ้านขอ่าเงินไป พี่อันนี้ตั๋วยังไม่ได้นะจ่ายงเงินแล้วไม่เป็นไรใช่ไหมคะถ,ถ้าใครมาลาวนะคะก็พยายามที่จะตรงตั๋วรถไฟไว้ก่อนนะคะถ้าเรามาแบบนี้เราก็จะดุดันนะคะต่อไปให้ลองไปฟังมุมมองและความคิดเห็นของคนเล่าเบิงว่าแต่ละคนจะมีมุมมองและความคิดเห็นกันแนวใดหลังจากด่เบิงขีปติดตอกข้งนัด่องเที่ยวสาาไทยที่เขามาเที่ยวในซอปปอเลเวาและถือซ้อโกงค่ารถโดยสาร คนทำยดในโพสแสดงความฉดเห็นอาวัยวาเป็นน้ำัตเจ้าเองบลอบขอบมาวอลแนวนี่บางหูว่าเสียหายกับประเทศซํำใดถามาเทียวเล่าเหล้าใจบนหนึ่งลอยลวเงินหน่อยละบะตองมาเงินไทยสูงกว่าเงินเล่าแล้วเจ้าบ่เคยใส่เงินเล่าจึงบ่เข้าใจสกุลเงินเล่าเงินเล้ามันก็ถือกว่าเงินไทยอยู่แล้วคิดจะมาประจานประเทศคนอื่นน่ะให้เสียหายมาเทียวเล่าก็ต้องเข้าใจว่าอัตราแลกเปลี่ยนเงินไทยได้เปรียบเงินเล่าอยู่แล้วมาเทียวเล่าไปเทียวเล่าให้มีความสุขสนุก บบเมียนมาประจานนวนนีนั่นค่ารถแพงค่าอาหารแพงเอามาประจานมันเป็นในิสัยคนไทยไปแล้วมาเที่ยวหรือมาประจานประเทศาวล่าว,ว่ได้มาตัวตอบแต่มาเว้า้เข้าใจฝากไว้ให้คิดคนต่อมาดโพตดเอาไว้ว่าเสพข่าวอย่างน้สตีเดอร์ส่วนหลายคนไทยมาเที่ยวเล่าอยากประจานบานเห่าเกือบทุกคน คนต่อมาดิโพดเอาไว้ว่าควรมีราคากลางที่จะต้องแจ้งออกมาตามสื่อต่างๆเป็นภาษาต่างๆอาจจะเป็นการดีคนต่อมาดิโพดเอาไวว่าถ้าเป็นเรื่องจริงบาควรเหตุแบบนี้เด้อเสียภาพพดประเทศเสียภาพพดคนเล่าเสียหน้าเสียตาเงินดามท่ันีบห่หางบ่มีดอกพวกเจ้าบา่อีตนเขาเจ้าบ่มาต่างถิน่นอยากมาเที่ยวบานเฮาเรามาเหตุแบบนี้กับเขาควรตอนหาบเทแค่นาท่องเที่ยวให้เขาประทับใจอยากมาอีก คนต่อมาดิโพเอาไววาอย่าสร้างภาพให้เล่าเสียหายไลสื่อปีรถตัวก็ขึ้นลดตัวขึ้นยังลดเม่ยขั้นสีขึ้นเจ้ากับฮูยูวาราคาทอ่อใดถ้าฮูวาเขาสีโกงแกบ่ขึ้นไปขืนขั้นอื่นก็แล้วบ่ต้องสางความเสียหายใเ้เล่าไลาคนต่อมาดิโพเอาไววาข้าพระเจ้าเป็นคนเล่าขอประน้มผู้ที่ซ้อโกงนาทองเที่ยวเฮยาเสียสื่อเสียงประเทศศาสตร์และคนเล่า คนต่อมาดิโพตอไววา่าคนไทยมักหาเรื่องโดยเอากฎบานของตัวเองมาเทียบใส่บานอื่นเบิงแต่กุนขแม่ในซีเกมที่กัมพูเจียก็ยัยงฝดเดือดอยู่ทุกวันนี้คนต่อมาดิโพตเอเววา่าจัญญ่าบันของผู้บริการรถดโดยสารอยู่บา้านเฮาบบมีขอบเขตอยากวอาเทใดก็บว้าเอาอยาวาแต่นาองเที่ยวเลยก็เล่าด้วยกันบางเทียก็กยังถือกเอาเปียบเพราะถือแบบนี้มาแล้ว คนต่อมาด็บพวดอเววาฟังแล้วหาซิบหาิบถ้าคนขับรถบริการเหตุแบบนั้นกะบ,บสมควรมันเสียผาพดของประเทศาสิเสียทิศทางนโยบายของภาครัฐแต่เบึ้งเบืองนักท่องเที่ยวปีกายกระถือรถบริการฟันแต่ปีนี้ก็มาถือกุงซ้ำสองอีกแบกบเย็บแล้วคือบอ่จําเรื่องจริงหรือจะสากลองคิดน้ำกันเดือถ้าทานเป็นแนวหนีสิมีเถือสองอีกบ่ คนต่อมาดิโพดเอาไว้วา่าคนเล่าด้วยกันก็ยังถูกหลอกเป็นเรื่องปกติเจ้าต้องรอบคอบอย่าเสือภัยง่ายๆคนโกงมีหลายกว่าคนซื่อสัตย์ทุกมือนี่คนต่อมาดิโพดเอาไว้วา่าบ้านเฮ่าเป็นแบบนี้มาได้ระยะงานหนึ่งแล้วบ่มีการกวดกาจากภาคหลัฐราคาแม้เอาตามเจ้าของรถอยากเอาท่อนั้น คนต่อมาดิโพดอไวว่วานี่คือความอับอายคล้ายคีนาของคนเล่าทั้งาศาสต์ย่อนคนกลุ่มหน่อยที่สวยใสโอกาสโกงเงินนาทองเที่ยวเศร้าตางประเทศหรือคนเล่าน้ากันก็ยังเคยเจอเหตุการณ์แบบเดียวกันนี้ฝากหน่วยงานเกี่ยวของมันลงกว่าสอบเดาเด้อคนต่อมาดิโพดอไวว่วากระบอกโทษลดเขาดอกพอเขาเสนอราคาสำนันชายห้าวพ่อใจกระบ,บอไปนี่แมนมีบางสิ่งบางอย่างแอบแฝงอยู่ หเพื่อวังประจานประเทศเล่า 2. อยยานบอดยนา 3. โงอีกเป็นยังจริงโง่พอหูแล้วว,ว่าแพงเจ้ากับบอไปไปหาขั้นอื่นเอาลดบอเอิดสียเพื่อสร้างภาพให้ประเทศเล่าเสียหาย 5. เพราะว่าเป็นราคาเมาขันมันกับแพงอยู่แล้วค่อยก็คเคยคีอยู่ดอกบอแมนเขาคางได้เดอบอตามความจริงกับประมาณนี้ คนต่อมาเดโพตเอาไวว่วาทาคียอนอาจจะแพงกว่านันคนนอกคนก่อนมาท่องเที่ยวอยูเล่าคือเริุการบ้านดีๆค่อยมาเจ้าก็หูด้ดีขี่สอดต,ตอแหลมาเที่ยวประเทศเขายังมาสา้่งความเสื่อมเสียให้เล่าอีกเอ้ยคนต่อมาเดโพดเอาไวว่วาน้าท่องเที่ยวไทยเขาก็ม่หลายอยู่เขาคือบบประจานคนเล่าถ้าบบมีเงินก็นยามาเด้อบอกขําไดก็มีแตว่ว่าถึกเสือ้อ คนต่อมาดิโพดอเอววาระบบการขนส่งโดยสารควรคำนึงถึงความสําคัญของนักท่องเที่ยวห,หลายกวา่าหนีคนมาเที่ยวหลายาค่าขนส่งก็ไเด้หลายย่แล้วบ่มีความจําเป็นเลยจะต้องโกงค่าโดยสารเห,ห้การท่องเที่ยวบ่ป็นแต่มาเที่ยวเลยคนต่อมาดิโพดอ,อไววา่าบ่มากกระไดมีหลายประเทศที่มีเงินหลายกว่าคนไทยคนไทยกินเฟิร์สวยหนึ่งสามหมื่นหาพันกีบกะว่าแพง คนลเล่าเฮากินถวยหนึ่ง4 5 0 0 0พันกีบกะทิว่าธรรมดาคนไทยขี่เทียร์คนต่อมาดิโพดเอาไว,วา้ว่าถ้าใจคารถตัวก็ไปขืนรถตูวขุนนี่มาขึืนรถเมียปีกับโบมีไผสิไปเสื้อเจ้าถ้าซื้อปีรถตัวเก่าปีรถไม่ยืนยันเอาวอกปากเล่ยๆใส่ห้คนลเล่ากิงเนาะเจ้าทาแน่เกัาปีรถตัวไม่ยืนยันทแม่ถามคารุดตัวเสือๆก็มาโพดใส่ห้เขา คนต่อมม่ดิโพอตอไวว่วาสเสนอสมาคมโดยสารกวดการราค่าเคลื่อนใหม่แม่นแมนไผไข่ราคาเทาใดรถลตัวกับลดบาทราคาต่างกันแบบใดเสียภาพผลประเทศศาสตร์หมดเลยกันเปลี่ยนแบบนี้แท้คนต่อมม่ดิโพอตอไวว่วาคานังรดที่เล่าแพงอยู่แล้วยังมีสารผัดเลี่ยมอีกใส่ลดดยสารอยู่เล้าต้องใส่เป็นขอยคนเล่าเองยังถือฟันไร้เถื่อแล้วขิดอย่างหนึ่งกับเป็นของธรรมดาต่อราคาเป็นก็ได้ราคาดี คนต่อมาดิโพดอาไว่าภาคส่วนใดฮหาพิสอบกรุณนาไปแก้ไขบัญหาซองโกงพะนําผลเสียหายมาสู่การท่องเที่ยวก็คือประเทศาสต์หรือจะป้าปล่อยให้มีการซอโกงทุกแบบทุกวงกัน